ย เบิ่งดูพี่น้อง มันเฒ่าแล้ว มันเฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ เฒ่าแล้ว พุ้นล่ะ โยนดีบ่ข่อยว่า โยนใส่น้ำนั่นไว้แล้ว หน่อยบ่ได้แล้วพุ้นล่ะ บรรยากาศ โอ้ย เน่าปานใดแล้วก็เอามาเบิ่งดู ตัวอะไรนี่ ตัวอะไร ห้องตะกร้าเห็ดพอไง แล้วก็ดูแกงแซ่บเด้พี่น้อง อันนี้ไข่เห็ดละโงก อะไรเนี่ย ไข่เห็ดละโงกเหลือง ฝนตกพี่น้อง ฝนหน่อยบ่ได้แล้วพุ้นล่ะ บรรยากาศ โอ้ย เน่าปานใดแล้วก็เอามาเบิ่งดู
ตัวอะไรนี่ ตัวอะไร
ห้องตะกร้าเห็ดพอไง แล้วก็ดูเห็ดไข่เห็ดละโงก เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณค่ะ ไปหาคนหน่อยกันเด้อ กำลังสิซาแล้ว เห็ดใส่น้ำถ่า เนี่ยไล่ โอ้ พี่น้องเบิ่งเนี่ย เพิ่นว่าบ่มี แต่ว่าก็ได้แกงอยู่ ได้แกงอยู่พี่น้อง มันออกอยู่สองสามมื้อเท่านั้นพี่น้อง โอ้ ขอยนึกว่ามันไข่เห็ดละโงกกันขาวพี่น้องดู ไข่เห็ดละโงกเหลือง อู้ย อะไรเนี่ย จะไปหาคนหน่อย กับฝนตกไปบ่ได้ สิบ่าย 2 แล้ว บ่าย 2 แล้ว เห็ดเผ็กแซ่บเห็ดเผ็ก มันออกอยู่สองสามมื้อเท่านั้นพี่น้อง โอ้ ขอยนึกว่ามันไข่เห็ดละโงกกันขาวพี่น้องดู ไข่เห็ดละโงกเหลือง อู้ย อะไรเนี่ย หน่อยบ่ได้แล้วพุ้นล่ะ บรรยากาศ โอ้ย เน่าปานใดแล้วก็เอามาเบิ่งดู
ตัวอะไรนี่ ตัวอะไร
ห้องตะกร้าเห็ดพอไง แล้วก็ดู หว่านใส่กับคูเลย เห็ดละโงก เห็ดละโงก แล้วก็สิได้หม่องปลาไป หม่องละดอก แล้วก็เน่า น้อง เน่าใส่เห็ดละโงกข่อยซ้ำ โอ้ย เบิ่งดู พ่อใหญ่ก็ได้ เออ ย้ายใส่นี่กัน ให้ข่อยก็สิมาล้างอีกน้ำหนึ่ง น้ำฝนเนาะ บ่ต้องได้นั่น ล้างเห็ดอันนี้บ่ต้องล้างดีแหละ ยอกๆ เอา ล้างใส่น้ำฝน จะไปหาคนหน่อย กับฝนตกไปบ่ได้ สิบ่าย 2 แล้ว บ่าย 2 แล้ว เห็ดเผ็กแซ่บเห็ดเผ็ก รอไปให้มันพอนั่นเนาะ ไปอยู่นำเพิ่น เพิ่นก็บ่ให้ตากฝนดอกว่า คนหน่อยก็ได้ ให้ไปโรงเรียนเลยค่ะพี่น้อง เก็บ หว่านใส่กับคูเลย เห็ดละโงก เห็ดละโงก แล้วก็สิได้หม่องปลาไป หม่องละดอก แล้วก็ นั่น ตกไว้ทางเห็ด ตกไว้ให้คนน้อยเล่นกันวางสีคืออยู่ เบิ่งเห็ดพ่อใหญ่เอากระต่าไปเก็บ เอากระคูไปเก็บ ก็เลยเห็ดใส่น้ำถ่า เนี่ยไล่ โอ้ พี่น้องเบิ่งเนี่ย เพิ่นว่าบ่มี แต่ว่าก็ได้แกงอยู่ ได้แกงอยู่พี่น้อง รอไปให้มันพอนั่นเนาะ ไปอยู่นำเพิ่น เพิ่นก็บ่ให้ตากฝนดอกว่า คนหน่อยก็ได้ ให้ไปโรงเรียนเลยค่ะพี่น้อง เก็บฝนตก ฝนตกบ่าย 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 บ่าย 2จะบ่าย 2นี่แหละ ขนาดจะไปหับคนหน่อย กับฝนตกไปบ่ได้สิบ่าย 2แล้ว บ่าย 2แล้วเห็ดเผ็กแซ่บเห็ดเผ็กโอ้ยมึงดูพี่น้อง มันเฒ่าแล้วมันเฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะเฒ่าแล้ว คุณล่ะ โยนดีบ่ข่อยว่า โยนใส่น้ำนั่นไว้แล้วเนื้องูขาวคิดว่า ดอกขาวๆเพิ่นแน่สิไปหับคนหน่อยจังได๋พุ่นล่ะ ไปหับคนหน่อยจังได๋เลยบ่เห็น นั่นต้องไว้ทางเห็ดต้องไว้ให้คนหน่อยเล่นกันวางสีคืออยู่ เบิ่งเห็ดพ่อใหญ่เอากระตาไปเก็บเอากระคู่ไปเก็บก็เลยฝนตกฝนตกบ่าย ฝนตกบ่าย ฝนตกบ่าย บ่าย 2จะบ่าย 2นี่แหละ ขนาดฝนตกใส่ อ้ายเบิ่งพี่น้อง อะไรเอ่ย <laughs> ทีนี้ตนสาดแท้ ทาครีมทาช็อกโกแลตไว้แล้วจะไปหับคนหน่อย กับฝนตกไปบ่ได้สิบ่าย 2แล้ว บ่าย 2แล้วเห็ดเผ็กแซ่บเห็ดเผ็กรอไปให้มันพอ นั่นเนาะ ไปอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้ตากฝนดอกว่าคนหน่อยก็ได้ให้ไปโรงเรียนเลยค่ะพี่น้อง เก็บก็ออกอยู่เด้ เบิ่งลุงสิกินน้ำบัดนี้ลุงสิกินน้ำ ต้องไว้ทะล่างเห็ดกันพี่น้อง มันคือเห็ดขอนขาวจะเป็นเห็ดหวาน เบิ่งบรรยากาศฝนตกเนี่ยพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยข่อยสิไปหาคนหน่อยยังไงเนาะบัดนี้ ได้มาหันอวยมาล้างเห็ด วานใส่กับคูเลย เห็ดละโงกเห็ดละโงกเราก็สิได้หม่องป้าไป หม่องละดอก แล้วก็เอาเห็ดใส่กับคูไว้ให้คนหน่อยมาล้างสิ อู้ยเบิ่งเนามันเห็ดละโงกขาวคิดว่า ดอกขาวๆเพิ่นแน่สิไปหับคนหน่อยจังได๋พุ่นล่ะ ไปหับคนหน่อยจังไดเลยบ่เฮ็ดใส่น้ำถ่า นี่อะไรโอ้พี่น้องบ่เนี่ย เพิ่นว่าบ่มีแต่ว่าก็ได้แกงอยู่ ได้แกงอยู่พี่น้อง นั่นต้องไว้ทางเห็ดต้องไว้ให้คนหน่อยเล่นกันวางสีคืออยู่ เบิ่งเห็ดพ่อใหญ่เอากระตาไปเก็บเอากระคู่ไปเก็บก็เลยบ่แกงแซ่บเด้พี่น้อง อันนี้ไข่เห็ดละโงกเน่า น้อง เน่าใส่เห็ดละโงกข่อยซ้ำโอ้ยเบิ่งดู พ่อใหญ่ก็ได้ เออยายใส่นี่กันให้คน ถิ่มใส่น้ำฝนล้างเห็ดกันนะ โอ้ย ใส่นี่ไว้ แล้วว่าบ่มีเห็ดแล้วมันบ่ออกแล้วว่าซั่น มันถือฝนฝนบ่ทันได้งานมันก็สิบ่ออก ข้อยก็สิมาล้างอีกน้ำหนึ่ง น้ำฝนเนาะบ่ต้องได้นั่น ล้างเห็ดอันนี้บ่ต้องล้างนี้แหละ ยอกๆเอา ล้างใส่น้ำฝน หมัน เอาเบิ่งเห็ดกันพี่น้องล้างเบิ่งกันนะ มือข่อยแช่น้ำล้างเห็ดกัน ฝนตกไปหับคนหน่อยบ่ได้ค่ะไปหับคนหน่อยบ่ได้ปูดูแล้วก็มันดอก นี่ขยนใส่ยังสิ เห็ดอันนี้แซ่บๆดิพี่น้องเห็ดเพ็ก เห็ดเพ็กเห็ดเพ็ก แซ่บๆแกงแซ่บดิพี่น้อง อันนี้ไข่เห็ดละโงกฝนตกฝนตกบ่าย ฝนตกบ่าย ฝนตกบ่าย บ่ายสองจะบ่ายสองนี่แหละ ขนาดขอยกสิมาล้างอีกน้ำหนึ่ง น้ำฝนเนาะบ่ต้องได้นั่น ล้างเห็ดอันนี้ต้องล้างนี้แหละ ยอกยอกเอา ล้างใส่น้ำฝน มันออกอยู่สองสามมือเท่านั้นพี่น้องโอ้ขอนัวมันไข่เห็ดละโงกกันขาวพี่น้องดู ไข่เห็ดละโงกเหลียง อู้ยอะไรเนี่ยหน่อยบ่ได้แล้วพุ่นล่ะ บรรยากาศโอ้ยเน่าปานใดแล้วก็เอามาเบิ่งดู
ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
ห้องตะกร้าเห็ดพอไง แล้วก็ดูมันออกอยู่สองสามมือเท่านั้นพี่น้องโอ้ขอนัวมันไข่เห็ดละโงกกันขาวพี่น้องดู ไข่เห็ดละโงกเหลียง อู้ยอะไรเนี่ย รากใส่ไปทั่วแล้วพี่น้อง อันนี้ดอกก็บ่มีแล้ว เห็ดเพ็ก เห็ดเพ็กก็แซ่บเด้มันตกใส่ อ้ายเบิ่งพี่น้อง อะไรเอ่ย <laughs> ทีนี้ตนสาดแท้ ทาครีมทาช็อกโกแลตไว้แล้วรอไปให้มันพอ นั่นเนาะ ไปอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้ตากฝนดอกว่าคนหน่อยก็ได้ให้ไปโรงเรียนเลยค่ะพี่น้อง เก็บ หว่านใส่กับครูเลย เห็ดละโงกเห็ดละโงกเราก็สิได้หม่องป้าไป หม่องละดอก แล้วก็มันได้หลายหลายหลายพี่น้องมันได้หลายหลาย หนึ่งว่าไทยแกงมาใหม่เนาะพี่น้อง บ่ได้หลายมันนี่บ่ได้หลาย ไปหับมันออกอยู่สองสามมือเท่านั้นพี่น้องโอ้ขอนัวมันไข่เห็ดละโงกกันขาวพี่น้องดู ไข่เห็ดละโงกเหลียง อู้ยอะไรเนี่ยมันคือเห็ดขอนขาวแต่มันเห็ดหวาน เบิ่งบรรยากาศฝนตกนะพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยข่อยสิไปหาคนหน่อยยังไงเนาะบัดนี้ ได้มาหันอวยมาล้างเห็ดข่อยก็สิมาล้างอีกน้ำหนึ่ง น้ำฝนเนาะบ่ต้องได้นั่น ล้างเห็ดอันนี้บ่ต้องล้างนี้แหละ ยอกยอกเอา ล้างใส่น้ำฝน รอไปให้มันพอ นั่นเนาะ ไปอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้ตากฝนดอกว่าคนหน่อยก็ได้ให้ไปโรงเรียนเลยค่ะพี่น้อง เก็บเน่า น้อง เน่าใส่เห็ดละโงกข่อยซ้ำโอ้ยเบิ่งดู พ่อใหญ่ก็ได้ เออยายใส่นี่กันให้ฝนตกใส่ อ้ายเบิ่งพี่น้อง อะไรเอ่ย <laughs> ทีนี้ตนสาดแท้ ทาครีมทาช็อกโกแลตไว้แล้วเอาครูไปเก็บเห็ดมันก็เลยไหว้ว่าซั่นเพิ่นว่า มันแท้มันเห็ดบ่ออกอะอะไรเนี่ย ไข่เห็ดละโงกเหลียง ฝนตกพี่น้อง คุณเอา พี่น้อง น้องใส่เห็ดระโงกข่อยซ้ำ โอ้ย เบิ่งดู พ่อใหญ่ก็ได้ เออ ย้ายใส่นี่กัน ให้คน สิไปฮับคนน้อย กับฝนตกไปบ่ได้ สิบ่าย 2 แล้ว บ่าย 2 แล้ว เห็ดเผ็กแซ่บเห็ดเผ็ก อะไรเนี่ย ไข่เห็ดระโงกเหลือง ฝนตกพี่น้อง ฝนใส่น้ำถ่า นี่อะไร โอ้ พี่น้องเบิ่งนี่ เพิ่นว่าบ่มี แต่ว่าก็ได้แกงอยู่ ได้แกงอยู่พี่น้อง รอ